ตาคานก็ได้
ทำอะไรกันคะเด็กๆ หันหน้ามาหน่อยสิ ทรายมหัศจรรย์นะคะทุกคน
สั่งมาแบบนี้มามาใหม่
เพิ่งเคยเล่นครั้งแรก เอ้ย เคยเล่นแล้ว แต่ว่าเพิ่งเคยสั่งจาก
ใช่
จากออนไลน์เนาะมาเล่นครั้งแรก นี่ก็คือสั่งมาหนึ่งชุดนะคะ โดยการสุ่มสี สีที่เราได้คือสีอะไรคะ
เขีย
โอ้โหภาษาอังกฤษเรียกว่า
ว กุ้ย
สีอะไรคะทุกคน สีอะไรคะพี่จำ
สีกรีนครับ
green นะคะ น้องใหม่ละคะ
เปีย
สีอะไรคะ
เปียก สี
<laughs>
จะเป็นสีชมพู ตอนนี้เราค่ะ
สีชมพูค่อยสั่งเพิ่ม สีชมพูเดี๋ยวเราจะค่อยสั่งเพิ่ม
แต่พี่มีสีส้มนะ
ไหนอยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน
จริงๆเขาต้องมาพร้อมครีมย่าเลยนี่ กับพร้อมครีมยายเขามาส่งอีกรอบเมื่อกี้
เพราะว่ามันจะ
<laughs> คนเดิมเออ ผมลืมเอามา ผมลืม ผมไม่เห็นอีกอันนึงครับ <laughs> ผมเอามาส่งให้อีก เอามาจากกันทะลักเลยเหรอ มาจากตลาดเลยบ่นี่ มันกับหัวเราะ <laughs> ตั้งแต่เขามาส่งอีก ก็จ่ายเฉพาะของเราแหละ เออ จ่ายแค่ของของเรา
มันสั่ง
ร้อยสิบหกบาท ได้มาเป็นกล่องแบบนี้เลย มีเก็บของได้ด้วย
ของพี่ก็เป็นกล่อง
แล้วก็มีที่สูบให้ด้วย
กล่องใสๆแต่ไม่มีที่สุด
ที่สูบลมอันนี้ไงกระบะทรายเนี่ย
อืม
ชอบไหมคะ
ชอบ
สนุกไหมคะลูก
สนุกครับ
โอ้ยอยากได้อีกสีหนึ่งไหมคะ
อยากอยากได้เป็นสีเทา
สีเทา พี่อันดาอยากได้สีอะไร
อยากได้ อยากได้สีม่วง
สีม่วง น้องไหมอยากได้สีอะไรคะ อีกสีหนึ่งชมพู
ชมพู
น้องไหมชอบเป็นสีชมพู เดี๋ยวเราสั่งมาอีกสามถุง เราจะมาเบิกตังค์ที่คุณ
ตา
ตา <laughs> ถุงละร้อยค่ะ
เบิกเบิกตังตังที่
สามถุงก็คือสามร้อยนะคะ
ถ้าสามก็คือสามร้อยบาท
โอเค
ตอนนี้บ้านเราเราจะสร้างเป็นเมืองกัน
เออ แล้วเราจะมีกระบะอีกเนาะ ซื้อคนละเซตไปเลยเพราะว่าทรายถ้าซื้อแค่ทรายถุงเดียวอ่ะแปดสิบเก้าบาท
โห เลย ไม่หนูเล่นก่อนหนูเล่นก่อน
แต่ถ้าซื้อเป็นเซตอันเนี้ยประมาณร้อยยี่สิบ มันจะได้ครบเลยได้อันนี้ด้วย ได้ได้ได้บล็อก ได้บล็อกที่จะมาเล่นทราย ได้กระบะทราย
อย่าให้มันหก
หกมันก็เก็บง่ายกว่าทรายธรรมดา มันติดกัน นะ ฮะ ไม่เบื่อไม่เบื่อค่ะ
เหมือนที่
ลองกินดูสิคะพี่อันดา มันกินได้ไหมคะทราย
ไม่ได้
โอเค น้องๆห้ามเอาเข้าปากนะคะ
นี่
ใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่ เล่นได้อย่างเดียว เล่นแล้วเสร็จแล้วต้องทำไงคะเวลาเราเล่นเสร็จแล้วอะ
ล้างมือล้างมือล้างมือเก็บด้วยเก็บ
อ๋อ ล้างมือเก็บด้วย โอ้ยพูดได้ทุกอย่าง แล้วทำได้ไหมคะ
ได้
โอเค
ตอนนี้ข้ามเมืองอยู่
<laughs> สร้างเมือง
ไปข้ามเมืองโบราณ
อือหือ
สร้างเมืองโบราณแก่
อื้อหืออยู่น้องไหมสิ
โบราณเก่าแก่
น้องไหมนะชอบมากเลย น้องไหมอยู่ได้นานกับของเล่นแบบเนี้ย กับพวกดินน้ำมันปั้น
เหรอ
อืม
อะไรพวกนี้
ใช่ กับระบายสี น้องไหมก็อยู่ได้นาน ระบายสีวาดรูป
นานมากๆ แต่ทรายมันมีเท่า
ส่วนพี่จ้ำน่ะแป๊บเดียวก็เบื่อใช่ไหม เบื่อไหมลูก
ใช่ พี่ป้าข้างเบิ่งรถ
โอ้โห สวยจังเลย ขอดูหน่อย
เอาเว้ย ว้าวว้าวว้าว
<laughs> ไม่เป็นไร มัน มัน มันไม่แน่นพอไงลูก พอมันไม่แน่นแล้วมันก็
เราต้องกดแน่นๆนะ
ใช่
แต่อันนี้มันเหมือนจะพังแล้ว เราสร้างใหม่
ไม่เป็นไรทำใหม่ได้ พังก็ไม่เป็นไรทุกคน
เราสามารถสร้างเมืองใหม่ได้
ทำใหม่ได้ค่ะ กำแพงเมืองจีนเหรอคะ
กำแพงเมืองจีน
กำแพงเมือง
หมา
เมืองอะไรคะ
เมืองหมาหรือเปล่า
เมืองเขาพระวิหาร
กำแพงเมืองเขาพระวิหารเนี่ย ว้าว
อ๋ออันนี้พีระมิด พีระมิดนะคะทุกคน
เฮ้ย มันแหว่ง มี
<laughs>
พี่ป้าขอทำพีระมิดหน่อยนะ อ่ะพีระมิดอยู่ฝั่งนี้ พี่ยังไม่เคยทำอันนี้เลยเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้อยู่ในอันนี้เลย มันสร้างออกได้
อือหือ
แต่มันต้องใช้เยอะนิดหน่อย
โอ้โห ไหนขอดูสิ ได้กี่อันแล้วเนี่ย
ว้า ตอนนี้ได้หลายอันทำเห็ด
โอ้พี่อันดาบังอ่ะ
หนูทำเห็ดเละกับเห็ดได้
ไหนคะ ค่ะอ่ะลองดูค่ะ
ว้าวทำเห็ดปลูกเห็ดในเมืองหนูจับรถมอไซค์
เห็ด
นี่นี่คือนี่คือภูเขาพระวิหารฝ่ายเขมร
<laughs>
ฝั่งเขมร
เขาพระวิหารฝ่ายเขมร ฝ่ายเขมรกับฝ่ายอะไร
ฝ่ายไทย
ฝ่ายไทย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็เก็บเข้ามาค่ะ
เก็บได้ค่ะ
ถ้ามันหล่นออกจากกระบะเราต้องช่วยกันเก็บเข้ามานะ เพราะไม่งั้นอ่ะ มันหล่นไปทุกวันเราทรายเราก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงนะ
เก็บมาฝั่งนี้ได้
จนแบบหายไปหมดเลยไม่มี
ไม่เหลือ
ไม่มีเล่น เออ
บ่เหลือ
มันจะออกไปทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เหลือเลย
ถ้าเราทำหกอ่ะ
ดูดิน้อยแล้วนี่
โอเค
นี่ข้าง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 ใต้เนี่ย
ไหน เก็บสิครับลูก ตรงพี่เปอร์หล่นเต็มเลยอ่ะ
เพื่อนรักก็เจ็บหน่อย นี่เก็บของน้องไหมอ่ะน้อยกว่าพี่เปอร์แต่ของพี่
<laughs>
เก็บแต่แต่เดี๋ยวค่อยช่วยเก็บตรงตรงไหนที่เก็บ
เปอร์เยอะมาก อันนี้ทำอันนี้
ต้องขายกินนางๆหมดเลย
อันนี้ไอติมเหรอคะพี่อันดา
ใช่ค่ะ เป็นถ้วยไอติมเอาเลย
แม่ ไม่ช่วยเก็บไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วยถ่ายคลิปก่อน
เราถ่ายคลิป เป็นครั้งแรกเลย เป็นครั้งแรกเนี่ยครั้งนี้ไม่เคย
หาที่นั่งให้น้องหน่อย
อ่ะอ่ะกระเถิบตรงนี้ออกสิอ่ะ
เป็นว่าทำเครื่องบินของลำ
เถิบออก
เดี๋ยวจะบีบให้ดู
นี่คือเมืองเขาพระวิหาร
อันนี้ก็รถมอเตอร์ไซค์กำลังขึ้นเขานี่ แล้วก็เครื่องบินสองลำกำลังบินผ่านไป
ใส่เครื่องบินหน่อยค่ะ
ไหนเลยของพี่จำ
นี่ไง
เอาเครื่องบิน
อ่า เครื่องบิน
อ่ะพี่จำลองดูสิอ่ะเออ
ขอลองปั๊มเครื่องบิน
เครื่องบินอยู่กับพี่จามนี่สาม
โอ้โห ไหนเครื่องบินพี่จำว้าว
มีสามลำแล้ว
มีสามลำแล้วเหรอ
เราขอทำสีลกใหม่ได้ไหม
อืม ได้ลูก
พี่ป้าขอทำลกใหม่
ตอนนี้รถคันนี้กำลังจอดซื้อร้านไอติมอยู่
เออ ไหนล่ะไอติมโอ้เป็นบล็อกไอติมบล็อกมอไซค์
นี่ไง
บอกมาตอนนี้อ่ะ
พีระมิด อันนี้กำแพง
เอ้ย
กำแพงเมืองจีนเหรอลูก อืม เดี๋ยวช่วยกันเก็บไม่เป็นไร
โอ้ my god เราปัดออกลงข้างล่างก่อน ปรับขยายเวลาแจกบัตรคิว จากเดิม หกโมงเช้าก่อนเริ่มตรวจ สองชั่วโมง เป็นช่วง ห้าทุ่ม
ว้าว
ไหน
แปด
น้องใหม่ดู
ของน้องไหมดูสิคะ ขอดูน้องไหมหน่อยค่ะ โอ้โห รูปอะไรคะน่ะ
น้องใหม่ลงเขาที่มาด้วย
เครื่องบินค่ะ เออ ลงปุ๊บ ว้าว เป็นเครื่องบินนะคะ แต่ต้องอัดให้มันแน่นๆลูก
ไม่จะอ่ะให้มันแน่น
อืม จ้า อันนี้ใครทำพี่อันดาเหรอตัวเนี้ย
ใช่
เออเนี่ยอัดแน่นๆเหมือนพี่อันดา มันจะอยู่เห็นไหม
อันนี้พี่ปุ้ยทำ
อันนี้หนูทำอ่ะ
ค่ะ
อันนี้น้องใหม่ทำ อันนี้พี่ทำ โอ้ my god
ขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>